สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่ร้านเจ๊พิมพ์ปากปลาร้านะครับ ตอนนี้เราจะมารับประทานอาหาร อาหารอะไรแม่นุ่นเช้าหรือ
อาหารเช้า
อาหารเช้านะครับ หิวมากๆ ไม่ได้ทานข้าวเช้ามานะครับ นี่ก็มีมาด้วยกันแม่นุ่นชาแนลแล้วก็ตุ๊กตาสาวสุพรรณชาแนลแล้วก็พี่ยาย่ายาย่าชาแนลแล้วก็อันนี้
หมอหนุ่มกกอก
หมอหนุ่มกกอกนะครับ นี่เรามากินข้าวเช้าด้วยกันเลยนะครับ นี่
น่ากินมาก
น่ากินมากๆ ผักสดๆ นี่ก้อยขมๆครับ อันนี้ต้มนะครับ
ต้มแซ่บ
ต้มขม ต้มแซ่บ
อันนี้อะไรเนี่ย
นะครับ อันนั้นลาบสุกครับ
อ๋อ
นี่ลงมือก่อนเลยนะครับ
รอยำรอยำ
รอยำอีกนะครับ
อร่อย
รอยำอีกนะครับ อันนี้ครับคือเจ้ามือ
เจ้ามือ
สวัสดีครับเจ้ามือ
ขอให้รวยๆ
ไม่ใช่เจ้ามืออย่างอื่นนะครับ เจ้ามือเลี้ยงนะครับนะ
ขอให้รวยๆ
อันนี้คนที่จะเลี้ยงนะครับ
ต่อไป
แม่นุ่นชาแนลนะครับ โชคดีนะครับ
ย้ำจังเลยนะคนที่จะเลี้ยง
<laughs> แม่นุ่นโชคดีนะครับ เมื่อวันที่เท่าไหร่ที่ผ่านมา
วันที่ 1
วันที่ 1ที่ผ่านมานะครับ ก็เลยมีน้ำใจนะครับ มาเลี้ยงพี่ๆเพื่อนๆ YouTube ด้วยกันนะครับ นี่ครับ คือพวกเรารักกันนะครับ สนิทกันนะครับ ก็มีอะไรเราก็จะมานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเหมาะมากสำหรับเราครับ มาครับมารับประทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะครับ
หนูว่าถูกหวยพี่นุ่น
เจ๊ก็ถูกเหรอ
หนูถูกเลขลาว
อ๋อครับ
โทรศัพท์เข้า
หมูเด้อ
นี่ครับ
เราถูกเข้าโทรศัพท์
ขอให้เฮงๆรวยๆทั้งแม่ค้าแล้วก็เจ้ามือที่มาเลี้ยงแล้วก็คนที่มาร่วมรับประทานด้วยนะครับ เดี๋ยวงวดต่อไปเราก็จะเอาบ้างเนาะพี่ยาย่าเนาะครับนะครับ พี่ตุ๊กตาด้วยนะครับ แล้วก็หมอหนุ่มด้วยครับนี่ครับ
ทำอะไรหมอหนุ่ม
เอาไลฟ์สดนี่ดิ